พอมาถึงยุคนี้รัชกาลที่10ประวัติศาสตร์อันเลวร้ายที่กบฏมุสลิมมันทำได้สำเร็จมันจะย้อนกลับมาใหม่ แล้วมันจะทำได้สำเร็จไหมในยุคปัจจุบันที่กำลังร่วมมือกับกบฏมุสลิมในยุคนี้ จะทำสำเร็จไหมจะยึดตอนนี้จะไม่ได้ยึดจาก ยึดอำนาจจากสถาบันกษัตริย์รัชกาลที่10อย่างเดียวนะครับยึดทั้ง3สถาบันหลักของประเทศไทยเลย นะครับยึดการปกครอง รอบนี้เขามาแรงกว่าเดิมคือล้ม3สถาบันหลักของประเทศไทยเลยไม่ว่าจะเป็นสถาบันชาติไทยเนี่ยฮะเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธครับถูกยึด และไม่ได้ยึดแค่4จังหวัดแล้วนะฮะจะทั้งประเทศจะถูกยึดทั้งประเทศ คนไทยพุทธทั้งประเทศครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยฮะถ้าเรายังหลับ นะครับยังไม่สนใจเผ่าพันธุ์ตัวเองครับเราจะถูกยึดทั้งประเทศแล้วฮะขณะเดียวกันครับสีขาวครับถ้าพระสงฆ์องค์เจ้านะฮะทั้งประเทศนะครับ ยัง ไม่สนใจนะครับยังไม่ช่วยกันนะครับปกป้องพระพุทธศาสนานะครับก็จะถูกยึดเหมือนกันครับ ขณะเดียวกันครับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยฮะที่กำลังถูกเล่นงานอย่างหนักเพราะฉะนั้นนะครับ คนที่รัก ชาติรักเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธรักพระพุทธศาสนาและรักสถาบันกษัตริย์ต้องออกมาช่วยกันแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ คนไทยที่รักชาติบ้านเมืองต้องออกมาช่วยกันนะครับใครมีลูกมีหลานก็ต้องบอกความจริงให้ลูกหลานรู้แล้วนะครับ อย่าไปเกรงใจลูกหลานนะครับต้องอธิบายให้เขาเข้าใจถึงความจริงว่าประเทศไทยเราอยู่มาได้อย่างไรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สถาบันแต่ละสถาบันมีความสำคัญอย่างไรเราถึงเวลาต้องกล้าบอกลูกกล้าบอกหลานกล้าบอกญาติกล้าบอกเพื่อน ต้องช่วยกันบอกต่อให้มากที่สุด นะครับเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์คนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยครับ เพราะมันตามจี้มาแล้ว นะครับกบฏมุสลิมมันตามจี้มาแล้วมันกล้าเปิดออกมาแล้วนะครับไม่ใช่แบบอีแอบเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ตอนนี้เปิดออกมาให้เห็นกันจ่าๆแล้วว่ากูเอาแน่ กูจะเอา4จังหวัดให้เป็นรัฐอิสลามแน่แล้วนอกจากนั้น กูจะมีนักการเมืองนักวิชาการมีสื่อมวลชนที่ช่วยเชียร์พวกกูเนี่ยเพื่อจะยึดทั้งประเทศไทยเป็นรัฐอิสลามเดี๋ยวมันจะมีวิธีเนียนๆเข้าไปอีกเยอะมากครับแทรกซึมเข้าไป